ครับสวัสดีครับครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะอันนี้เฮาก็มาแนะนำการเฮาเปลี่ยนผ้าเบรกของ vios กันนะครับโดยที่เฮามีเครื่องมือบ่กี่อย่างนะผมเฮาบ่มีมาบ่มีเครื่องมืออัดกระบอกสูบเนาะเฮาก็เฮ็ดแบบ อ่าที่มีเครื่องมือที่แบบว่าเฮาใช้กันนะเนาะ ก็บ่ต้องใช้หยังหลายนะ การเปลี่ยนผ้าเบรกของ vios เนาะ อ่าตัวหน้าเนี่ยเฮาก็สามารถที่แบบแก้ไขเฮ็ดหยังโดยเฮาเองนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยมันก็บ่มีหยังยุ่งยากอิหยังหนักหนานะครับผ้าเบรกหน้าเนี่ยเป็นหยังที่แบบว่าเราเปลี่ยนง่ายอยู่แล้วนะครับผม การที่เรา จะเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะเราซื้อผ้าเบรกมาเนาะ นี่เราซื้อผ้าเบรกมาใหม่จังซี่เห็นบ่ล่ะ เราจะเปลี่ยนมันบ่ล่ะกะ ก่อนอื่นเราก็ ขัน ปั๊มนี่ออกก่อนนะครับมันก็จะมีหม้องขันอยู่นี่นะครับเบอร์สิบสี่เนาะ เราก็ขันลงเลยนะครับผม เอาแหวนคางหรือลูกลูกบล็อกก็ได้นะครับผมอ่าเป็นกุญแจที่ดีๆเนี่ยนะครับที่แบบฟันดีๆเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าใส่กุญแจที่บ่ดี มันจะเฮ็ดให้ไอ ของอันนี้เฮามัน เสียได้นะครับ แล้วก็จะ ขันเฉพาะตัวล่างออกนะครับผม ขันเฉพาะตัวล่างออก ก็สั่นแน่หน่อยครับเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง อ่า ทำงานนะครับผมมันมีขาตั้งกล้องนะครับ บ่ได้นั่น พอขันตัวรางออกเสร็จนะครับตัวนี้เขาก็ ดึงกันมาได้เลยนะครับผม มันแน่นเขาก็หาอย่างมางัดนะครับผม แน่นหลายเขาก็หาอย่างมา งัดให้มันหลุดนะครับนี่หลุดแล้วนะครับผม อึ๊บนี่นะครับผม ผ้าเบรกกินบ่ซ้ำกัน การผ้าเบรกที่กินบ่ซ้ำกันก็หนึ่งละอาจจะแบบตัวสไลด์มันบ่ บ่ลื่นนะครับนี่นี่ตัวสไลด์นี่นะครับนี่มันแข็งนะครับผม มันแข็งนี่มันแข็งนะครับ ผ้าเบรกเนี่ยถ้าเกิดเราอยากให้มัน ใช้งานได้ดีอยู่เสมอเนี่ยเราก็ต้อง เอาหกเดือนนะครับหกเดือนเช็คเทียนะครับ อย่างขี่ๆบ่ได้เช็คก็คือปีนึงเช็คเทียนะครับผม ถ้าเกิดรถบ่ได้ลุยเนื้อลุยน้ำเราก็ ไอ้ปีนึงเช็คเทียก็ได้ ถ้ารถลุยเคยลุยน้ำเขาก็หกเดือนเขาก็เช็คเทียนะครับพวกตัวสไลด์เนี่ยมันจังบ่บ่แข็งนะครับ มันจังสิบ่มันจังสิบ่ตายนะครับสนิมแบบว่าคำว่าบ่ตายคือมันบ่ มันสิสไลด์แบบนี้นะครับมันสิเฮ็ดให้ ผ้าเบรกเข้าเนี่ย บ่แม่นว่า ทางหนึ่งเบิดแล้วนะครับ ข้างหนึ่งยังหนาอยู่นะครับ นี่ก็ยังตัวนี้เห็นปะ ข้างหนึ่งหนานะครับข้างหนึ่งบางนะครับ อันนี้คือหนึ่งละอาจจะ มาจากตัวสไลด์ตรงนี้นะครับผม เฮาก็ก่อนเปลี่ยนเฮาเฮาเช็คคือส่วนมากก็สิเช็คตัวสไลด์นี่พร้อมนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ มันติดบ่นะครับถ้าสไลด์บ่ดีมันสิเฮ็ดให้ มันสิเบียดเบียดอยู่ฝั่งหนึ่งนะนะครับ มันก็ เนี่ยมันสิสีอยู่ฝั่งเดียวนะครับ มันก็จะเลยเฮ็ดให้ ผ้าเบรกเฮากินบ่ซ้ำกันนะครับผม ตรงนี้ก็ได้อะตรงนี้ก็เดี๋ยวมา งัดกระบอกสูบเข้าเอากันนะครับ เดี๋ยวเจ ให้ผู้ซอย ให้ผู้ซอยซอยงัดให้เบิ่งสาธิตให้เบิ่งนะครับผม กรณีที่เฮามางัดงัดอันนี้เนาะเฮาก็ เฮาสิงัดกระบอกสูบเข้าเนี่ยโดยที่เฮามีเครื่องมือแค่ อ่าเนี่ย ด้ามตัวหรือว่าเหล็กประมาณ เหล็กให้มันแบบ เข้าหู้นี้ได้มาจับนี่ไปเนี่ย บ่บ่ เหล็กที่เข้าหู้นี้ได้เนี่ยให้เข้าช่องนี้ได้เนี่ย เนี่ยเหล็กแป๊บยังที่ให้มันพอดีมันเข้านี้ได้นะเออเฮาก็ มาใส่ใส่เพื่อจะดันลูกสูบเข้าไปนะครับหู้นี่นะ อันกรณีที่แบบว่าของเฮาหน่อยเนี่ยอันนี้มันน้อยกว่าหู้หลายนะครับเฮาก็เอา โอเคเฮาก็เอา ผ้าเบรกเนี่ยมาห้อง เอาขึ้น ผ้าเบรกมาห้องตรงนี้นะครับ อ่าห้องตรงนี้งัดเลย บ่แม่นงัดทั้งคุณ เออ เนี่ยเอาลงมา อ่ะประมาณนี้ค่อยๆงัดเข้าไป นี่นะครับเฮาก็งัดประมาณนี้ ค่อยๆงัดเข้าไปนะครับ ค่อยๆนวงๆบ่ต้องงัดแห้งนะครับค่อยๆงัดเข้าไปกระบอกสูบอะเบิ่งเอานะครับว่าคือว่าให้มัน อ่ะงัดเข้าไปอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึง อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้นี่ก็ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้ ได้เรียบร้อยนะครับผม ก็ เอาใส่เลย ก็เฮาก็ ช่ำนี่เฮาก็ใส่งานได้แล้วนะครับเฮาก็ประกอบผ้าเบรกใหม่ใส่เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆครับผมเฮาโดยที่เฮาใส่เครื่องมือแค่ เบอร์สิบสี่แล้วก็ ไอ้ด้ามแป๊บหยังก็งัดก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เขามีจระบีนะครับเขามีจระบีเขาก็มา มาท่าตรงนี้แน่ก็ได้นะครับ อืมแต่ว่าถ้าหลาย เดี๋ยวถ้าหลายนะครับจระบี นี่ผมเฮ็ดสาธิตให้เบิ่งซินะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าหาจระบีมาทาอยู่นะครับผม อันนี้ผมเฮ็ดสาธิตให้เบิ่งนะครับ ประมาณนี้ครับผม เป็นจบนะครับ วันนี้เขาก็ หันให้แน่นนะครับไม่ได้หันให้ขาดนะครับ ก่อนอื่นเนาะก่อนอื่น ก่อนอื่นการที่เรา เราจะ ปิดหัวเบรกเนี่ย นะครับอย่าลืม อย่าลืมยำเบรกนะครับก่อน ออกตัวนะครับ ก่อนเสียเข้าเกียร์หนึ่ง อันเข้าเกียร์ออกตัวนะครับอย่าลืมยำเบรกนะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อ่าวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าของ vios นะครับแบบเฮาใส่เครื่องมือแค่บ่กี่อย่างนะผม อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มา เฮ็ดให้กันเบิ่งมาแชร์ให้กันเบิ่งนะครับว่า บ่ได้ยุ่งยากอิหยังนะครับสำหรับเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าของ vios นะครับผม ครับในคลิปนี้ก็ จบไว้ว่านี่ครับผมถูกใจจั่งใดครับกดยกโป้ครับกดติดตามครับสั่นกระดิ่งนำครับเพื่อจะได้เห็นคลิปแจ้งเตือนเข้ามาใหม่นะครับผมในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ